ครับวันนี้พามากู้รอบเช้ามืดเลยนะครับ มาดูรอบกลมนะครับ มีหลักสันๆนะครับ ลมพัดปะ <laughs> ชนครับชนชนชน เนี่ยครับรอบกลมที่รีวิวให้ดูครับ เป็นรอบ8 เซนนะครับปลานิลก็ได้ปลายกลับก็ได้ครับ ตัวเล็กเกินเราก็ปล่อย ชนชนครับชน โอ้ หลายตัวครับ โอ้ ลูกแรกนะครับ โอเคลูกแรกก็สวยงามนะครับ รอบที่แล้วเพียกระสอบเอาไปกินนะครับลูกนี้ มาดูรอบลูกใหญ่กันครับ นี่นะครับที่ผมดัก ไม่ไกลฝั่งครับ หลังจะโผล่นิดๆครับมันถึงเสี่ยงครับ เสี่ยงที่คนจะเห็นเนาะ แต่ถามว่าคนเห็นแล้วถ้าคนทำมาหากินด้วยกัน ถ้าไม่ยุ่งกันมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับต่างคนต่างหากินเนาะ โอเค เดี๋ยวยกให้ดูเลย ชนนะครับชนอยู่ชนอยู่ ว้าว โอ้โห10 กว่าครับ โอ้ไอ้กลับก็ตัวใหญ่ๆครับ อู้ ไปกลับครับตัวเบ้อเร่อเลยครับเนี่ย โน่น สองตัวนะ โอ้ สวยงามครับ ฝนก็ทำท่าจะมานะครับ เมื่อคืนตี 4ก็ตกไปแล้วครับ เหมือนจะมาอีก มาดู ลูกไฮไลท์กันนะครับ รอบนี้แหละ มันจะมีตัวไหม และไม่ค่อยชนเลยครับ น้ำไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เงียบๆ อ้าวมีอยู่ครับมีอยู่ครับ เอ้ไม่ค่อยชนอ๋อโดดโดด อ้าว อ๋อจะ โอ้ ยังสวยงามเหมือนเดิมครับ ว้าวว้าวว้าว ดูครับลูกนี้ เมื่อกี้ถ่ายทิ้งแล้วนะครับ แล้วมันดิ้นแรงครับ โทรศัพท์เปียกครับผมเลยต้องปิดมาถ่ายใหม่ตอนยกขึ้นแล้วเนาะ โอ้ยีสกครับ ตัวนี้ประมาณน่าจะ4 โลขึ้นครับตัวเนี้ย สองตัวนั้นไม่โตเท่าไหร่ครับ เนี่ยครับลูกนี้แหละครับที่ผมว่ารอบที่แล้วเอ้ยไม่ใช่รอบที่แล้วรอบก่อนที่ว่าน้ำดำจัดน้ำเน่าเนาะที่มันเข้า5 ตัวครับเข้าแล้วตายเน่าพารอบลอยขึ้นมาเลยนะครับ แค่ข้ามวันครับ เนี่ยพอน้ำเริ่มดีนะครับเนี่ย ที่ปลาไม่ตายเนี่ยถ้าปลาไม่ตายนี่แสดงว่าน้ำมีอากาศครับ โอ้3 ตัวสวยๆเลยครับ เป็น10 โลครับ3 ตัวเนี่ย สวยงาม มาดูลูกสุดท้ายกันครับ เป็นรอบกลม ที่ผมกู้ลูกเป็นลูกแรกโอ้โหหลักสั่นอยู่นะครับเป็นลูกแรกแล้วก็เดี๋ยวจะกู้เป็นลูกสุดท้ายเพราะมีอยู่2 ลูกนะครับที่ดักไว้มี2 ลูกเนาะ ที่ทำรีวิวให้ดูครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ขยันทำรอบนะครับ ทำลูก2 ลูกนี่ก็ โอ้โหชนครับชน ไอช่อนโอ้โห ทำไมมาดูนี่เรียบร้อยครับเดี๋ยวตายเน่า หัวชนหลักขย่มเลยนะครับ แหม นึกว่าจะแซดอย่างไง เอา เดี๋ยวไปดูผลงานรวมเลยครับ มาลุ้น รอบสารพัดนึกผมอีกแล้วนะครับ รอบ5 เซนนะครับกินหมดครับกินทุกปลา ประเภทปลาเล็กนะครับ เนี่ยครับ ชนอีกแล้วครับชนอีกแล้ว เนี่ยครับ ไม่ค่อยพลาดนะครับอุ้ยกลับ เนี่ยครับ โอ้ยตัว มีตัวงามเลยครับ 3-4 โลอยู่ครับ โอ้ยกลับใสสวยครับ มาดูรอบไปกลับกันสักหน่อยครับ อ๋อชนอีกแล้วครับเนี่ยครับรอบปลากลับนะครับไม่ค่อยพลาดนะครับ ถ้ามีตัวนะ โอ้โหแซ่บครับบาน โอ้ตัวสวยๆด้วย วันนี้ผมเก็บหอยด้วยนะครับ ได้ พอจะเอาจริงๆมีตัวเล็กๆครับ วันนี้ FC จะมาจากวังน้ำเย็นนะครับ FC จะมาหาปลากิน บอกอยากได้หอยอ้าว โอเคผมก็เลยเก็บให้ครับ เดี๋ยวให้ดูรอบปลายกลับตรงนี้อีก2ลูกนะครับใกล้ๆกัน นี่ โอ้โหชนครับเนี่ยรอบไปกลับครับเนี่ยดูทรงครับ มีตัวทุกลูกครับ แต่จะมากจะน้อยแค่ไหนโอ้โห เห็นไหมครับ โอ้ยตัว ไอ้กลับไซส์เบ้งๆงั้นเลยครับ เดี๋ยว ดูลูกนี้กัน อยู่ใกล้ๆก็ยก ให้ดู โอ้มีปลาตายครับขาวแหงคารอบ อุ้ยแต่มีครับแต่มีตัวครับ ไอช่อนอีกแล้วครับ เห็นไหมครับอุ้ยตัวไอ้กับไม่ได้เยอะหรอกครับแต่ตัวใหญ่ครับโอ้ไอ้กับ3 ขีด 4 ขีดมั้งครับนั่นนะมีอยู่2ตัว ปลานิลอีก เอา สวยงามครับไม่ต้องมากตัวหรอกครับ แต่ตัวใหญ่ดี วันนี้เก็บหอยขมด้วยเอ้ยไม่ใช่หอยขมหอยเชอรี่ FC จะกินหอยเชอรี่ วันนี้ FC มากินปลาครับ FC จะมากินปลา เดี๋ยวพรุ่งนี้ FC ก็จะมาดำปลาอีก
มันนำปลาที่นู่นอะนะเขื่อนปะเก็ดนะ
อ่างปลาแกด FC วังน้ำเย็นมาพรุ่งนี้
ไอ ก็ว่ามีคนดักอวนใน